อาทิตย์หน้าแม่มึงว่าสิมาหับมึง ไปเรียนต่อกรุงเทพนำมึงสิว่าจั่งใด
บ่บ่บ่แหวนบ่ไปเด็ดขาด คันสิให้แหวนไปอยู่กับอีแม่น่ะแหวนบ่เรียนต่อก็ได้ แม่สิพาแหวนมาหายายดู๋ๆบ่
มายามใดก็ยามนั่นล่ะ แม่นบ่พากลับมาน่ะยายมึงก็บ่ตายดอก ถ้ากูบ่เอามึงไปอยู่นำน่ะ ในหัวมึงน่ะก็คือสิคิดฮอดแต่ยายแม่นบ่กูเป็นแม่มึงแท้ๆเด้ก่อนที่มึงสิตอบแทนยายมึงน่ะมึงต้องตอบแทนกูก่อน
ฮัลโหล ว่าจั่งใดแววมีหยังลูก
แม่ อาทิตย์หน้าน่ะ แววว่าสิไปฮับอีแหวนมาอยู่นำเด้อสิเอามันมาเรียนต่อพี่ จั่งใดอ่ะก็ฝากแม่บอกมันเตรียมโตไว้แหน่เด้อ
คือว่าจั่งซั่นลูก คันมึงมาเอาไอ้แหวนไปอยู่นำแล้ว แล้วแม่สิอยู่กับไผ
โอ้ย เจ้าก็อยู่ผู้เดียวไปนั่นล่ะแม่ จั่งใดข่อยสิพามันมายามดอก เอาส่ำนี้ก่อนเด้อแม่ แววไปเฮ็ดงานต่อก่อน
ยายแหวนกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วบ่ลูก เมื่อยบ่
บ่เมื่อยดอกจ้ะยาย เพราะว่ามื้อนี้น่ะเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว ปิดเทอมแล้ว เออยาย นี่ แหวนซื้อ ยากษัยเส้นตรามังกรดำมาฝากยายพร้อม เห็นยายน่ะจ่มว่าปวดขาปวดแอว
ยากษัยเส้นตรามังกรดำ เวลาซื้อมาแต่ไสแหละลูก มันแพงบ่
บ่แพงจ้ะยาย กระปุกเนี่ย390 บาทหนึ่ง เขาบอกว่ามันดีบักคักเลยเดะยาย ช่วยเรื่องปวดหลังปวดแอว ปวดขา ปวดตามข้อตามเส้นตามเอ็นได้ดีบักคักเลย ยายน่ะฟ้าวกินเด้อ มันจั่งเซาปวดเซาทรมานไวไว
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
จ้า
ที่อีหลาน่ะเป็นห่วงยาย แหวน ยายมีแนวสิบอกลูก
เรื่องหยังจ้ะยาย
อาทิตย์หน้าแม่มึงว่าสิมาหับมึง ไปเรียนต่อกรุงเทพนำมึงสิว่าจั่งใด
หืมบ่บ่บ่ แหวนบ่ไปเด็ดขาด คันสิให้แหวนไปอยู่กับอีแม่น่ะแหวนบ่เรียนต่อก็ได้
อย่าว่าจั่งสั่นลูก เพื่ออนาคตของเจ้าของ ได้เรียนสูงๆน่ะดีแล้ว ถ้าอีหล่าเรียนจบมาได้ดิบได้ดี ยายก็สิพลอยสบายไปนำตัว
ยาย แต่ว่าแหวนบ่เคยอยู่ห่างยายเลยเดะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่น่ะ ยายก็เป็นคนดูแลแหวนมาตลอด คันอีแม่สิเอาแหวนไปกรุงเทพน่ะ ยายก็ต้องไปนำ
ไปบ่ได้ดอกลูก ยายน่ะเฒ่าแล้ว ยายเฝ้าเรือนน่ะดีแล้ว อย่าเอายายไปเป็นภาระนำเถาะ
ค่าสั่นแหวนก็บ่ไป อยู่บ้านเฮามันก็มีความสุขอยู่แล้ว ส่วนเรื่องเรียนต่อน่ะก็เรียนอยู่บ้านเฮาก็ได้สิไปฮอดหยังกรุงเทพ
ก็สั่นก็ถ้าเว้ากับแม่มึงเอาเองท่อนล่ะยายตัดสินใจแทนบ่ได้ดอก แต่ว่ามึงน่ะสิขัดใจแม่มึงได้บ่
สวัสดีจ้าแม่
เอ้ามาแล้วบ่ลูกขับรถเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่จ้าแม่ กว่าสิฮอดบ้านเฮา
ป้านรถอีหล่าคืองามแท้ ออกรถใหม่ตี ให้แม่ลองนั่งนำแหน่เด้อ
จ้าแม่ เออ แหวน ยายบอกแล้วแม่นบ่ว่าแม่สิมาหับไปอยู่นำ
บอกแล้วจ้ะแม่ แต่ว่าแหวนคงบ่ไปอยู่นำแม่ดอก
เป็นหยังมึงคือสิไปบ่ได้
ก็ถ้าแหวนบ่มียายน่ะ แหวนคงสิไปอยู่ไสบ่ได้ดอกแม่
แหวน มึงใหญ่เหรอเด้สิเฮ็ดโตติดยายแบบนี้ตลอดก็บ่ได้ แล้วเรียนจบม.6 แล้วนี่ แม่สิพาไปเรียนหม่องดีๆก็เพื่ออนาคตของมึงเด้
ค่าสั่น แม่ก็ให้ยายไปอยู่นำติล่ะ แหวนจั่งไปนำ
กรุงเทพน่ะ มันบ่เหมาะกับยายดอก แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะ เป็นหยังมึงคือสิไปอยู่นำกูบ่ได้ กูเป็นแม่มึงเด้
เป็นแม่ก็จริงอยู่ แต่ว่าแม่น่ะบ่เคยเลี้ยงดูแหวนเลย คนที่เลี้ยงดูแหวนมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่น่ะก็คือยาย ถ้าแม่จะมาบังคับให้แหวนไปอยู่ไกลๆยายแบบนี้น่ะ แหวนยอมบ่เรียนต่อดีกว่า
อีแหวน อีลูกเนรคุณ ถึงกูสิบ่ได้เลี้ยงดูมึงนะ แต่กูก็ส่งเงินให้มึงใช้ตลอด ถ้าบ่มีกู มึงสิสุขสำบายคือจังซุมื้อนี่บ่แล้วถ้ากูนี่บ่ออกไปเฮ็ดงานหาเงินนี่สูสิเอาเงินไสใช้เพราะฉะนั้นนี่ มึงอย่าเรื่องมาก กูบอกให้ไปมึงก็ต้องไป เข้าใจบ่
ค่อยๆเว้าค่อยๆจากันลูกใจเย็นๆ
แม่ก็คือกันล่ะก็ย้อนเจ้าให้ท้ายมันตลอดแบบนี้ไง มันก็เลยมาปีกกล้าขาแข็งใส่ข่อย อย่าคิดว่าข่อยบ่ฮู้เด้อแม่ ว่าเจ้าน่ะ เป่าหูมัน บ่อยากให้มันไปอยู่นำข่อยแม่นบ่
แม่บ่ได้คิดจังสั่นเด้อแวว
ข่อยเว้าไว้หม่องนี้เลยเด้อ ว่าข่อยน่ะ เป็นเสาหลักของครอบครัวนี่ ต่อไปนี่คันผู้ใดมันขัดคำสั่งข่อยก็เตรียมโตกินแกบแทนเขาได้เลย จำไว้ ว้าย
อ่ะยาย ยายกินยาก่อนเด้อ จั่งสิได้เซาปวด
แหวน ยายว่าแม่มึงอะบ่ยอมง่ายๆดอกลูกเรื่องเนี่ย เพราะแม่มึงน่ะเป็นคนเอาแต่ใจ ถ้ามันสิเฮ็ดหยังมันอยากได้หยังมันต้องได้ อีหล่าล่ะยอมไปกับแม่มึงซะเนาะ
แต่ว่าแหวนเป็นห่วงยายเดะ ตอนนี้ยายก็เฒ่าหลายแล้ว แถมยายก็ป่วยออดๆแอดๆแบบนี้นะ ยายสิอยู่ผู้เดียวได้จั่งใด
แหวนน่ะบ่ต้องห่วงยายดอก ไปนำแม่มึงซะเพื่ออนาคตเจ้าของลูก
ก็ได้จ้ะยาย
สรุปเอาจังใด มึงสิไปนำแม่หรือบ่ไป
ไปจ้ะแม่
เออก็แค่นั้นเป็นหยังคือต้องให้กูอารมณ์เสีย
แล้ว แม่สิพาแหวนมาหายายดู๋ดู๋บ่
มาย่ามใดก็ย่ามนั่นล่ะ แม่นบ่พากลับมาน่ะยายมึงก็บ่ตายดอก
เอ้า แม่คือเว้าแบบนี้ แม่รู้บ่ว่า2-3 ปีมาหลังเนี่ย ยายเลาป่วยออดๆแอดๆ แม่สิปล่อยให้เลาอยู่ผู้เดียวบ่
โอ้ยจักปีจักปีอีแม่เราก็อยู่ของเราแบบนี้ล่ะ แม่นมึงสิอยู่นี่มึงก็สิซอยหยังเล่าได้ ออกไปทำมาหากินซอยกันน่ะดีแล้วบุญซ้ำใดที่กูยังส่งมึงเรียนถ้ามึงยังดื้อด้านอยู่แบบนี้นะกูสิตัดหางมึงปล่อยวัดเด้
ไปโลดลูกบ่ต้องห่วงยายดอก
มืออื่นฝ้าวเก็บเอาของเลยเด้อย่ามมือแลงน่ะแม่สิพาออกเดินทาง
เอา คือหัวก็มาฮอดคือสิพากลับไวแท้
อุ้ยสิให้อยู่หยังโดนแท้แม่ แววก็แค่มาหับมันซื่อๆไม่ได้ว่าสิมาอยู่โดนปานนั่นเด้ เดี๋ยวสงกรานต์ปีหน้าน่ะ ข้อยสิพามันมายามดอก
ฮะ สงกรานต์ปีหน้าเลยบ่ ยาย ยายสิให้แหวนไปอีหลีติ ยายบ่คิดฮอดแหวนติ
คิดฮอดยายก็สิอดเอาดอกลูก อีหล่าไปนำแม่มึงซะ สงกรานต์ปีหน้า จังมาหายายใหม่เด้อ
ก็ได้จ้ะยาย
สงกรานต์ปีหน้าจังมาหายายใหม่เด้อลูก
ยายจ๋าแหวนไปเรียนก่อนเด้อหวัดดีจ้า
จ้า เอาลูกเดี๋ยวแม่ให้ เงิน แม่ให้เงิน100เอาไปซื้อขนมกินนำโรงเรียนได้ลูกเด้อ เอาโลด
บ่เป็นหยังดอกจ้ะยาย ยายเก็บไว้ใช้โลด เงินที่ยายให้มื้อวานน่ะมันยังเหลืออยู่เด้
เออเอาไปโลดนะ เอาไปโลดเพื่อให้หลานจะได้ไปซื้อของใส่จำเป็น เอาไว้น้ำยายก็บ่ได้ใส่ดอกลูก
จ้ายายข้าสั่นแหวนไปเรียนก่อนเด้อหวัดดีจ้า
จ้า ไปลูกตั้งใจเรียนเด้อ โอ้ยน้องลูกเอ้ย ขนาดยายเสโตให้อยู่ปานนี้ก็ยังไข่บ่หลดอยู่เนาะลูกเอ้ย เดี๋ยวยายเสโตแล้วเดี๋ยวยายสิเอาข้าวต้มมาให้กินได้อลูกเด้อ เดี๋ยวยายจะไปเฮ็ดข้าวมาให้กินกินข้าวแล้วได้กินยา เอาลูกเอากินข้าวจักหน่อยเนาะ
ยาย แหวนสัญญาเด้อว่าถ้าแหวนเรียนจบแล้วน่ะแหวนสิดูแลยายอย่างดีเลยแล้วแหวนก็สิบ่ไปไสจากยายเลยแหวนสิอยู่นำยาย
จ้า ยายฮู้ว่าอีหล่าน่ะฮักยายยายก็สิบ่ถิ่มอีหล่าไปไสคือกัน เฮาสิอยู่นำกันตลอดไปเนาะลูกเนาะ
จ้ายาย
แหวน มานั่งหยังอยู่นี่ ไปออกเดินทางได้แล้ว
จ้าแม่เดี๋ยวแหวนนำกลไปเด้อ
ฝ่าวมาเด้อ มาพร้อมแล้วแม่นบ่ สิได้ออกเดินทาง แม่ พวกข่อยไปก่อนเด้อบัดนี้ ไปฮอดสิโทรมาบอกดอก
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
ยาย แหวนไปก่อนเด้อ เดี๋ยวแหวนสิฟ้าวกลับมาหา ยายก็ดูแลเจ้าของดีๆเด้อ
จ้าไปซะลูกบ่ต้องห่วงยายเด้อ ยายสิดูแลเจ้าของดอก
ยายอย่าลืมกินยาเด้อ ถ้ามันหมดน่ะ แหวนสิส่งมาให้ดอก
จ้า
โอ้ยอย่าลำลีลำไล่หลาย ไปแหวนขึ้นรถ มึงเป็นหยังของมึงนี่ฮะ
แม่ แหวนคิดฮอดยาย แหวนบ่ไปแล้วได้บ่
มึงเศร้าเห็ดโตเป็นเด็กหน่อยได้แล้ว ใหญ่จนหมาเลียดากบ่ถึงแล้ว แล้วมึงสิคิดฮอดอีหยังกันนักกันหนานับประสายายมึงนี่ฮะ
ก็แหวนฮักยายไง แม่บ่เข้าใจดอกเพราะแม่น่ะฮักแต่โตเจ้าของเองยายน่ะ แล้วให้ความฮักความอบอุ่นกับแหวน แล้วแม่ล่ะ แม่เคยสนใจอีหยังแหวนบ่ แล้วการที่แม่เอาแหวนไปอยู่นำแบบนี้น่ะ แม่ต้องการอีหยัง
กูนี่ต้องการให้มึงน่ะฮักกูคือจั่งมึงฮักยายมึงไง กูน่ะเป็นแม่มึงแท้ๆ เฮ็ดทุกอย่างก็เพื่อมึง แต่มึงน่ะกลับคิดพ้อแต่ยายมึง แล้วมึงน่ะเอากูไปไว้ไส ถ้ากูบ่เอามึงไปอยู่นำน่ะ ในหัวมึงน่ะก็คือสิคิดฮอดแต่ยายแม่นบ่
ที่แม่ว่าแบบนี้น่ะ แม่อิจฉายายติ
กูบ่ได้อิจฉา แต่กูน่ะบ่ต้องการให้มึงน่ะไปฮักยายมึงหลายกว่ากู กูเป็นแม่มึงแท้ๆเด้ ก่อนที่มึงสิตอบแทนยายมึงน่ะมึงต้องตอบแทนกูก่อน
เห็นแก่โตที่สุดเลย แม่น่ะ เห็นแต่เจ้าของอย่างเดียว คันแม่สิเป็นแบบนี้แม่ก็ไปผู้เดียวโลด
อีแหวน มึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อีแหวน อีแหวนมึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ยาย
เป็นหยังลูก เป็นหยังอีหล่าคือบ่ไปนำแม่
อีแหวน มึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่หยังแววแม่หยัง
เจ้าก็ถามมันเบิ่งติละแม่
อีหล่าคือบ่ไปนำแม่ลูก
ยาย แหวนบ่อยากไปกรุงเทพนำแม่อีกแล้ว คนเห็นแก่โตแบบแม่น่ะบ่มีไผอยากอยู่นำดอก แหวนฮักยาย แหวนสิอยู่นำยายผู้เดียว ต่อให้แหวนบ่ได้เรียนต่อก็บ่เป็นหยัง แหวนบ่สนใจอีหยังอีกแล้ว
อีแหวน อีลูกแน่ละคุณ ขันมึงเว้าจังสี่อะสู้กับอยู่นำกันสองคนไปเลยต่อไปนี่ กูสิบ่ส่งเงินให้สูใส่แม้แต่บาทเดียว
เออ สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลย ต่อไปนี่นะแหวนสิหางาน หาเงินมาเบิงยายเองดอกเฮาอ่ะก็บ่ต้องง้อแม่ แล้วแม่น่ะก็บ่ต้องมาทวงบุญคุณเฮาแบบนี้
อีแหวน
อีแวว มึงไปหยังคือเฮ็ดกับลูกแบบนี้
ต่อไปนี่มึงบ่ต้องมาเอิ้นกูว่าแม่ กูบ่ได้มีลูกแบบมึง
เออ แหวนก็บ่มีแม่แบบเจ้าคือกัน คำว่าแม่น่ะ มันบ่แม่นหน้าที่แค่คลอดลูกออกมาเด้ หน้าที่ของแม่น่ะ มันก็คือต้องคอยดูแลฟูมฟักลูกออกมาจากใจอีหลี คนที่แหวนคิดว่าเป็นแม่น่ะ ก็คือยาย บ่แม่นแม่แบบเจ้า จำไว้
อีแหวน
ไปยาย เฮาเข้าบ้านกันเถอะ ต่อไปนี่น่ะ สิบ่มีไผน่ะมาบังคับอีหยังแหวนได้อีกแล้วเพราะแหวนใหญ่แล้ว แหวนมีชีวิตเป็นของแหวนเองบ่มีไผน่ะใดสิมาเป็นเจ้าชีวิตแหวนได้แล้ว แล้วแหวนสิบอกอีหยังให้แม่ฮู้ไว้เด้อแหวนน่ะบ่ได้ขอไผมาเกิด ถ้าแหวนเลือกเกิดได้น่ะแหวนก็บ่อยากเกิดมาเป็นลูกแม่คือกันนั่นล่ะ เพราะแหวนฮัก แหวนก็สิฮักของแหวนเอง แม่บ่ต้องมาบังคับแหวนแบบนี้
ย่อมือน้อมขึ้นใส่หู
จำไว้
แล้วว่าสาธุเด้อฟ้า
อีแหวน แหวน
ดิน คันว่าชาติก่อนผู้ข้าได้เฮ็ด ผิดต่อลูกเมียผู้ใด
แหวน
ให้อโหสิกรรมพอแล้วต่อกัน ได้บ่ถือว่าลูกขอ เพราะหัวใจเจ้าของที่ผ่านมาจนฮอดมื้อนี้ สิฮักไผก็มีแต่น้ำตา กลายเป็นเครื่องหมายการค้าแล้วคำว่าอกหักคือน้อยใจให้ดินฟ้าแท้เด บุญผลามันห่างเพพังสิยับเข้าใกล้แห่งไกลออกห่างคำว่าสมหวัง ตอนนี้ไปลีอยู่ไส